สวัสดีครับ อยู่กับ Kadrednoy Channal นะครับ กับวิถีคนเลี้ยงงัวครับ สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์นะครับพ่อแม่พี่น้อง เช้าวันศุกร์ที่ 18 นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับบรรยากาศเช้าๆครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณตี 5 ครับ ตี 5:53 เนาะครับ พอดีมื้อนี้บ่ลมนำเนาะครับ ก็ถือโอกาสลุกขึ้นมาแต่เช้า ดังไฟให้เป๋าตังเฮาครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแนะนำเนาะครับ พอดีมี FC ท่านหนึ่งถามเรื่องงัวมีเห็บเนาะครับ สิกำจัดจั่งใด ผมก็จะเว้าสู่ฟังเนาะครับ เพราะว่าตอนแรกแม่มีคำเอามาก็มีเห็บคือกันเนาะครับ เพราะว่าบ้านผมเลี้ยงหมาเนาะครับ เห็บมันจะมานำหมา เฮามีวิธีแก้จั่งใดเนาะครับ เดี๋ยวผมจะเว้าสู่ฟังครับ ไปครับ ครับ กับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ดังไฟผิง กินกาแฟ <laughs> หน้าคอกงัวครับ <laughs> ครับ งัวท่านใดที่มีเห็บนะครับ เห็บมันก็จะมีอยู่ อายุขัยอยู่สามระยะนะครับ ระยะแรกก็เป็นตัวอ่อนนะครับ ระยะกลางๆนี่ผมบ่มั่นใจนะครับ เขาเอิ้นระยะหยังนะครับ ผมก็เอิ้นระยะกลางๆนะครับ บ้านเฮาเลยนะครับ ระยะกลางแล้วก็ระยะโตเต็มวัยนะครับ ที่จะฟักไข่ ถ้าเห็บมันเป็นช่วงระยะโตใหญ่ๆนะครับ โตเต็มวัยพร้อมที่จะไข่นั่น ให้พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดสามวิธีนี่จักสองรอบเด้อครับ ก็สิเซาไป ครับ งัวท่านใดถ้ามีเห็บก็อย่าปล่อยไว้เด้อครับ เพราะว่ามันจะเป็นพาหะนะครับ เฮ็ดให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายๆเลยครับ เห็บ อีกทั้งพวกพยาธินะครับ ผิวหนัง พยาธิเม็ดเลือดนะครับ นี่สองอย่างนี่สำคัญเลยนะครับ แล้วก็จะมักลามไปหาตัวอื่นนะครับ บางเทื่อกำจัดแล้ว มันอยู่นำพื้นคอกนะครับ มันยังบ่เบิดนะครับ เฮาก็เบิ่ง พยายามเบิ่งดีๆครับ แต่ว่ากำจัดเทื่อเดียวก็หายไปเลยแล้วครับ เขาจะบ่ค่อยมักอยู่นำงัวปานใดเห็บ เพราะว่างัวเป็นสัตว์ขนเกรียนนะครับ วิธีกำจัดวิธีแรกนะครับ ถ้าเป็นตัวกลางๆหรือว่าตัวอ่อนนะครับ ให้ใช้ชอล์กนะครับ ขีดบริเวณที่มีเห็บนะครับ ใช้ชอล์กขีด ขีด ถ้าแม่งัวบ่เชื่องก็จับเข้าซองครับ ขีด วิธีที่สองก็ให้ใช้แป้งนะครับ แป้งหมากระป๋องละ 45 หรือ 50 บาทนะครับ ถ้าผมจำบ่ผิดนะครับ ฝาเขียวๆนะครับ แป้งหมาทานะครับ เฮากำจัดจากตัวงัวแล้วบ่พอเด้อครับ เฮาต้องเอาไปโรยนำพื้นคอกนะครับ โรยให้ทั่วเลยนะครับ แป้ง จั่งสิเซานะครับ นี่สำหรับวิธีช่วงหน้าหนาวนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ มื้อใดที่อากาศร้อนนะครับ ใส่แชมพูกำจัดเห็บนะครับ จับงัวผูกใส่ซองนะครับ อาบน้ำให้งัวเลยครับ อันนั้นเซาเลยครับ นี่แม่มีคำนะครับ ผมจะอาบน้ำให้นะครับ ฉีดน้ำทั่วตัวเลย แล้วเอาแชมพูอาบให้ทั่วตัวนะครับ พอแต่เฮาอาบน้ำงัวแล้ว อาบน้ำงัวแล้ว บริเวณคอกเฮาก็โรยครับ เอาแป้งหมาโรยนะครับ โรยให้ทั่วคอก คอกผมส่ำนี้ยาว 8 เมตรนะครับ กว้าง 4 เมตร นี่เบิดสองกระป๋องครับ เบิดไป 100 นะครับ โรยให้ทั่วพื้นคอก บ่ต้องโรยหนาครับ ขอแต่ทั่วนะครับ เพราะว่าเห็บเขาจะอยู่นำพื้นคอกนะครับ ถ้าเฮาบ่โรยจั่งใดก็กลับขึ้นมาเกาะงัวคือเก่านะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แต่ผมก็มาแนะนำ บ่ได้ใช้ได้เฉพาะงัวนะครับ ควายก็ใช้ได้นะครับ ควายส่วนมากเอาแต่ชอล์กขีดก็ออกแล้วนะครับ เพราะว่าควายหนังจะเป็นมันนะครับ จะออกง่ายกว่างัวอยู่ครับ แม่มีคำนี่ตอนผมซื้อมานั่น ผมก็เอาเฟืองกองไว้นั่นนะครับ เฟืองกองไว้นั่น แล้วก็หอบเฟืองมาให้งัว น่าจะมานำหมานะครับ น่าจะมานำหมา เลี้ยงประมาณอาทิตย์หนึ่งเอามีเห็บนะครับ อีกทั้งเพิ่นบ่ให้บายนำนะครับ ต้องจับ เอาชอล์กขีด ชอล์กขีดก็ เพิ่นดื้อนำนะครับ ดื้อก็เลยได้ผูก ผูก บางเทื่อนี่ก็อาบน้ำให้ครับ อาบน้ำให้จั่งเซานะครับ นี่ เดี๋ยวนี้ก็บ่มีครับ เดี๋ยวนี้ก็บ่มีแล้ว กำจัดเทื่อเดียวนะครับ ก็เซานะครับ ก็เอาไปใช้เบิ่งเนาะครับ เรื่องเห็บเรื่องหมัด ก็พยายามอย่าปล่อยไว้เนาะครับ พ่อแม่พี่น้อง เป็นพาหะนะครับ นำพยาธินะครับ นำเชื้อโรคนะครับ โดยเฉพาะเห็บ เห็บเวลาเขาดูดเลือด เขาจะดูดเป็นรูใหญ่นะครับ จะบ่คือเหลือบ จะเป็นแผลเลยล่ะครับ นะครับ ครับ ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ถ้า อีกอย่างนะครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่นะครับ ช่วงที่ฟักไข่ ก็เฮ็ดจักสองเทื่อนะครับ เพราะว่าบางเทื่อกำจัดไปแล้วเที่ยวแรกนะครับ ก็จะยังบ่เบิด ก็จะยังมีตัวอ่อนอีกชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองครับ ก็เฮ็ดสองเทื่อนะครับ นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับพ่อพี่น้อง ก็ฝากไว้นะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้เฮ็ดคลิปต่อนะครับ จั่งใดคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณนะครับ